สิทธิกร ธงยศเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสิทธิกร ธงยศ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 166 กลุ่มวิชาชีพและอาชีพอิสระ จากจังหวัดนครพนมครับ ขออภิปรายในมาตรา 4 นะครับ ซึ่ง รัฐบาลได้ ตั้งงบประมาณ ร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปี ประจำ 2568 จำนวน 3,752,700 ล้านบาท นี่คือรายจ่ายประจำปี ท่านประธานครับ การจะตั้งรายจ่ายมันก็ต้องมีรายรับ รายจ่าย ที่เราจ่ายมาทั้งหมดเนี่ย3 ล้าน 3.7 ล้านล้านเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหารายรับ ผมมีข้อสังเกต ที่อยากจะ สอบถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีนะครับ รัฐบาลที่ผ่านมา ได้ตั้งรัฐบาลเมื่อปี 2566 ประมาณเดือนสิงหาคมถ้าจำไม่ผิด นะครับ มีการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 อย่างล่าช้า ช้าอย่าง เป็นประวัติการณ์ นะครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ที่ผ่านมานะครับ ผ่านวาระ 3 จนกระทั่งผ่านวุฒิสภาตราเป็นพระราชบัญญัติออกมา เกือบจะเข้าไตรมาส 3 เข้าไตรมาส 4 ของปีงบประมาณ นะครับนั่นคือ ผ่านงบประมาณมาเดือน พฤษภาคม นะครับปี 2568 ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ เริ่มต้นสัญญาเดือนมิถุนายนครับ งบประมาณตัวนี้นะครับ3 ล้านกว่าบาท สไลด์ยังไม่ต้องขึ้นนะครับ3 จุดล้านล้านกว่านะครับ ผมเกรงว่าจะจัดเก็บไม่ทัน เพื่อที่จะตั้งรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับเพราะว่างบประมาณนี้ออกมาหน้าฝน นะครับ มีเวลาทำไม่กี่เดือนนะครับ จะเอาเงินทั้งหมด ของปีงบประมาณ 2567 นี้นะครับ มากระตุ้น เพื่อที่จะได้ภาษี มาจ่ายให้เกิดภาษีและจะนำภาษีมาตั้งเป็นรายจ่ายประจำปี 2568 ตอนนี้ ทางหน่วยงานที่ทำสัญญาไปไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เลย เนื่องจากเข้าสู่ภาวะหน้าฝน ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผม ตั้งข้อสังเกตและก็เป็นห่วง ขอมาตราต่อไปเลยนะครับเป็นมาตราที่ 6 งบประมาณมาตราที่ 6 งบเป็นงบกลางนะครับ ตั้งไว้ 805,745 ล้านบาท ซึ่งเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่างบกลางนี้เป็นงบฉุกเฉิน เป็นงบที่ไม่สามารถที่จะคาดการไว้ล่วงหน้า เป็นงบที่เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆนะครับ ฉะนั้น รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณรายจ่าย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ เอาไว้ในหมวด งบกลาง มันเสมือนว่ามันไม่ตรงจุด เพราะว่าการที่จะเอาเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะครับ เป็นแผนงานซึ่งทางรัฐบาลได้ วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว มีการประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว ฉะนั้นผมเห็นควรว่า ไม่สมควรที่จะเอาเข้ามาในหมวดงบกลาง ควรที่จะเอาเข้ามาสู่มาตราที่ 33 ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซะมากกว่า อย่างเช่น โครงการประชานิยม ที่ทำผ่านมานะครับก็คือเบี้ยยังชีพคนชรา อาหารกลางวันก็แล้วแต่ ซึ่งเราสามารถคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่ามันจะ มีรายจ่ายชัดเจน ฉะนั้นหมวดที่จะ เป็น ตรงมาตราก็คือ มาตรา 33 นี่ครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉะนั้น เงินที่ท่าน ได้ ตั้งงบประมาณไว้อยู่ที่หมวดงบกลางนั้นนะครับผมว่ามันไม่ถูกเป้าหมาย นะครับฉะนั้น ขอเรียนชี้แจงไปยังท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งรัฐบาลใหม่ ผม เป็นห่วงและก็ข้อสังเกตว่า นโยบายที่ท่านได้ตั้งไว้อย่างเช่นเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ถ้ามาตั้งที่หมวดงบกลาง มันก็เหมือนกับ ตั้งไม่ถูกที่ ตามที่ท่านคาดหวังว่าจะเกิด พายุหมุน ทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ผ่านมา ท่านได้มาชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ว่าการใช้จ่ายงบประมาณ เงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบตรงเป้า จะเกิดระบบหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ2รอบ แต่ที่ผ่านมานะครับ เมื่อรัฐบาลเปลี่ยนแต่ว่ารัฐบาล 8-90% ก็ยังเป็นคนเดิม นะครับไอ้พายุหมุนที่บอกว่าจะเป็น พายุหมุนทางเศรษฐกิจนี้นะครับ ผมเกรงว่ามันจะเป็นพายุอย่างอื่น นะครับ ส่วน ทางรัฐมนตรีบอกว่า ต้องจ่ายเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตเท่านั้น แต่มาวันนี้ ท่านได้เปลี่ยน การแจกจ่ายเป็นเงินสด นะครับฉะนั้น ชื่อดิจิตอลวอลเล็ตควรจะตัดไปได้แล้วนะครับ ไม่สมควรที่จะมาใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตควรจะเป็น โครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจแบบแปะเจี๊ยะ เอาง่ายๆเลยนะครับแปะเจี๊ยะก็คือจ่ายสดๆนะครับ ฉะนั้นฝาก ข้อสังเกตไว้ที่มาตรา 6 เท่านี้นะครับ และก็ส่วนมาตราสุดท้ายนะครับ ขอชาร์ตครับ มาตราที่ 20 นะครับกระทรวงมหาดไทย กรมโยธาธิการและผังเมือง หมวดค่าก่อสร้างอื่นๆขอชาร์จด้วยครับ ต้องขอขอบพระคุณกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ได้เห็นค่า ของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับ ในการ เสนอโครงการพัฒนาพื้นที่ และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหนองเครือเขา และพื้นที่ต่อเนื่องพื้นที่ชุมชนบ้านแพง อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม วงเงิน100 ล้านบาท ในปี 2568 ตั้งงบประมาณไว้ 20 ล้านบาท และ 2569 ผูกพันงบประมาณอีก 40 ล้านบาท และปีท้ายนะครับ 2570 ผูกพันอีก 40 ล้านบาท ขอชาร์ตถัดไปครับ หนองเครือเขานะครับ เป็นหนองสาธารณะของเทศบาลตำบลบ้านแพงควบกับ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อม ซึ่งใช้ ในการดำรงชีวิตนะครับทั้งสองตำบล นะครับในการที่จะเลี้ยงชีพสันทนาการประมงนะครับขอชาร์ตต่อไปครับ ขอชาร์ตต่อไปครับ นี่นะครับคือหนองเครือเขาครับเป็นที่ภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม นะครับ จะมีโครงการที่เกิดขึ้นเช่นลู่วิ่งจักรยาน ลู่วิ่ง ของออกกำลังกายสำหรับจ็อกกิ้งนะครับขอชาร์ตต่อไปด้วยครับ นี่ครับบริเวณ สนามหนองเครือเขาที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้อนุมัติงบประมาณทั้งหมด100 ล้านบาท ก็ที่ผ่านมานะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็ขออนุญาตท่านประธาน นะครับผ่านไปยังรัฐมนตรีนะครับช่วยพิจารณาส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตปิดการอภิปรายครับขอบคุณมากครับ